สวัสดีค่ะ JK มาแนะนำให้ชมกับ Nissan Cefiro นะคะ รถยนต์ปี 02 54,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ รถเก๋งเกียร์ออโต้ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ แผงประตูเดิมๆ สวยๆ เบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ เครื่องดี แอร์เย็น เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีค่ะ ล้อแม็กสวย ภายในสวย สีสวย โดยรวมนะคะ พร้อมใช้เลยค่ะทุกท่าน ไม่เคยแก๊สด้วยนะคะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วนค่ะ ภายในกว้างขวางนั่งสบายนะคะ ใช้งานได้ปกติเครื่องเกียร์ช่วงล่างโดยรวมดีค่ะ ราคาเพียงแค่ 54,000 บาทนะคะ ไปใช้งานกันแดดกันฝนก็สบายค่ะ สนใจคันนี้นะคะ ไปดูรถได้ที่พระราม2ค่ะ พันท้ายแสมดำนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยค่ะ เบอร์โทรเราใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ เป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายโดยตรงเลยนะคะ ท่านสามารถคุยรายละเอียดประกอบการตัดสินใจกันได้ หากถูกใจนัดดูรถได้ด้วยตนเองเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แอดมินก็ขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ละกันนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ